สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาแต่งหน้าเค้กกันค่ะ เนื่องด้วยเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนเกิดของอิง ก็เลยจะมาแต่งหน้าเค้กวันเกิดให้ตัวเองนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะอิงสั่งมาจากใน IG นะคะร้านชื่อว่า La Flora ค่ะร้านนี้นะคะคือเขารับทำเค้กใช่ไหมคะแล้วเขาก็มีเค้ก DIY ขายด้วยค่ะทุกคนเค้ก DIY นะคะ ก็คือเขาจะมีก้อนเค้กมาให้ แล้วก็ให้เรามาแต่งหน้าเค้กเองนะคะ ราคาเซ็ต DIY เค้กนะคะก็คือ 359 บาทต่อเซตค่ะ อุปกรณ์ที่ได้นะคะ ก็จะมีเค้ก1ก้อนค่ะ อย่างที่2นะคะก็จะเป็นเทียนค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นครีมที่เอาไว้แต่งหน้าเค้กค่ะทุกคนเขาจะให้มาด้วยกัน 6 สีนะคะ หรือถ้าใครนะคะอยากได้สีเพิ่มนะคะ ก็สามารถสั่งร้านเขาได้นะคะ ก็คือเขาจะคิดเพิ่มสีละ 20 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นไม้ที่เอาไว้เสียบนะคะ แล้วก็มีที่ตกแต่งนะคะ ก็จะมีเป็นไข่มุก มีเป็นรูปดาวแล้วก็เป็นคล้ายๆเม็ดเรนโบว์ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราได้นะคะ เราไปเริ่มแต่งหน้าเค้กกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะเราก็จะแกะครีมออกมาเป็นถุงๆก่อน เราจะมาเริ่มลงกันเลยนะคะทุกคน สีต่อไปที่จะลงนะคะ เราก็จะลงเป็นสีเขียวค่ะ เราจะมาวาดหัวใจกันนะคะทุกคน เราไม่ใช่มืออาชีพนะคะ เราก็อาจจะได้แค่นี้ นี่นะคะทุกคนเราก็จะใช้สีเหลืองนะคะ มาทำฐานข้างล่างนะคะ เพื่อความเป็นมืออาชีพในการทำหน้าเค้กค่ะ เนื่องด้วยสีเหลืองมันไม่พอนะคะ เราก็เลยจะใช้สีฟ้านะคะ มาต่อให้จบค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็เขียนหน้าเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาโรยของตกแต่งกันค่ะ นี่นะคะทุกคนเราก็จะปักหัวใจลงไป ต่อไปนะคะเราก็จะมาโรยเกล็ดน้ำตาลกันค่ะ นี่นะคะทุกคนเค้กที่เราทำก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องขออภัยในความไม่เก่งศิลปะของอิงด้วยนะคะทุกคน ยังไงถ้าทุกคนนะคะอยากสั่งมาทำ DIY เค้กแบบอิงนะคะ สามารถไปสั่งได้ที่ร้าน La Flora ใน Instagram นะคะทุกคนเขานะคะมีให้เลือกรสชาติของเค้กด้วยนะคะ มีด้วยกัน 3 รสชาติค่ะ ก็จะเป็นรสวานิลานะคะ แล้วก็วานิลาซอสส้ม แล้วก็ Oreo butter ค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ